ทำไม Runner ดู Move On ง่ายและลืม Chaser ง่ายจัง
ทำไม runner ดู move on ง่ายและลืม chaser ง่ายจัง เอ่อจริงๆแล้วไม่ง่ายค่ะ ทั้งคือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่ง feminine หรือ masculine ที่วิ่งหนีเป็นฝ่ายวิ่งหนีน่ะจริงๆเขาไม่ได้ move on นะ มันเป็นการแค่หนีไปเพื่อเยียวยาตัวเองหรือ อ่าในการสะท้อนอีโก้อัตตาของเขาเพื่อรักษาใจตัวเองอะค่ะมันเป็นการ อ่าใช้หัวใจในการหนีหรือว่าความเจ็บปวดนั่นแหละ แล้วก็ใช้สมองในการปฏิเสธหาสิ่งต่างๆเหตุผลว่าไม่ไม่ไม่มันมีแต่การปฏิเสธเนาะเขาเลยต้องวิ่งหนีเพื่อไปเยียวยาตัวเขาเองก่อน แต่พอผลสุดท้ายแล้วเนี่ย เออมันเป็นการสะท้อนของอีกฝั่งที่เขาคิดกับตัวเขาแบบไหน หรือว่าการตัดสินการจัดหรือการคิดลบกับตัวเขาเองอะค่ะผลสุดท้ายอีกฝั่งมันก็จะมีการสะท้อนมาคือ เข้าใจคำว่า mirror เนาะกระจกสะท้อนนะคะเราคิดยังไงกับตัวเรา อีกฝั่งก็จะคิดหรือการที่ อีกฝั่งเขากลัวอะไร เราก็จะเป็นอย่างนั้น อย่างเช่นฝั่งที่เป็น feminine นะคะกลัว masculine เจ้าชู้ กลัว masculine มีคนอื่น พอผู้หญิงกลัวมันสะท้อนมาเลยว่าผู้ชายเป็น มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ อย่างอาจารย์เนี่ยเกลียดคนโกหก คนเจ้าชู้ คนไม่จริงใจ คนไม่ซื่อสัตย์ ผลสุดท้ายอีกฝั่งตรงข้ามอะค่ะเขาก็จะเป็นแบบที่เรากลัวอย่างที่เราเกลียดอะค่ะ นั่นคือการสะท้อนอีโก้อัตตาของสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่า เวลาอีกฝั่งที่วิ่งหนีอะเราให้มาดูตัวเราว่าเรามีสิ่งผิดผิดปกติไหม อย่างเช่น เกลียดอะไร กลัวอะไร หรือว่าตัดสินอะไรไหม หรือคิดลบกับตัวเองไหม หรือคิด อะไรที่มันมีกรรมในใจไว้อะค่ะ ในการที่เราเก็บอีโก้อัตตา เก็บเก็บกรรมในใจ ความกลัว ความเกลียด ความโกรธอะไรต่างๆเนี่ย เวลาที่อีกฝั่งไม่ว่า masculine หรือ feminine เป็นอะให้มาดูตัวเองก่อนว่าเรามีอะไรปมอะไรที่ยังแก้ไม่หมดไหม มีปมอะไรที่เรายังเยียวยาไม่หมดหรือเปล่า ถ้าถ้าคุณยังมีอยู่อะค่ะ แสดงว่าจะทำให้อีกฝั่งเขาวิ่งหนีค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่คู่อาจารย์อะอาจารย์เข้าใจว่าเขาเป็นคนหนีนะ แต่จริงๆไม่ใช่ อาจารย์เป็นคนหนี ซึ่งอาจะมีทั้งสองฝ่ายเข้าใจผิดนะคะว่า คุณหนีฉันก่อน ฉันหนีคุณก่อน แต่จริงๆแล้วมันหนีทั้งคู่ ทั้งคู่เลย หนีทั้งคู่จริงๆอ่ะ บางทีแบบอีกฝั่งเข้าหา อีกฝั่งวิ่งหนี อีกฝั่งอ่าเข้าหา แล้วคนที่เข้าหาก็วิ่งหนี มันมันมันเป็นอย่างนี้ค่ะ สภาวะวิ่งหนีทั้งคู่ อาจารย์สรุปเลยว่าวิ่งหนีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นการที่วิ่งหนีคือเป็นการสะท้อนของอีกฝั่ง หรือการสะท้อนตัวเราเองเนี่ยแหละว่าเราเป็นอะไร เพราะฉะนั้นกลับมาดูเราค่ะว่าเราติดอะไรหรือเปล่า เรา เกลียดอะไรไหม สิ่งที่เขาสะท้อนมาเนี่ย มีอะไรอยู่ในเราหรือเปล่า อย่างเช่น ฝั่งที่อาจารย์กลัวค่ะว่ากลัวเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น พอผลสุดท้ายพอมารู้ความจริงนั่นคือความกลัวของอาจารย์เอง เลยทำให้อีกฝ่ายเขาเป็น เพราะฉะนั้น เวลาฝั่งผู้หญิงคิดอะค่ะ เขาจะคิดว่าอาจารย์เจ้าชู้ อาจารย์มีคนอื่น อาจารย์เลยพูดกับเขาว่าอย่าคิดแบบนั้น อย่ามาตัดสินในสิ่งที่ไม่ได้เป็น เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดแบบนั้นหรือคุณกลัวแบบนั้น มันจะทำให้บังคับให้อาจารย์เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามคิดบวก พยายามคิดดี แล้วก็ไม่คิดร้ายกับกับตัวเอง แล้วก็ไม่คิดร้ายกับอีกฝั่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้สิ่งเหล่านี้มันมีการละวางอีโก้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าปล่อยวางกันได้ง่ายขึ้นนะคะผลสุดท้ายมันก็จะหยุดวิ่งโดยปริยายเนาะ มันก็เลยจะเป็นสิ่งที่สะท้อนมาว่าคุณมีอะไรเก็บไว้หรือเปล่า ก็ให้ย้อนที่ตัวเองค่ะ แต่พอเรากลับมารักตัวเองเยียวยาตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่ แล้วก็เข้าใจในสิ่งสถานการณ์ที่เป็น หรือว่าไม่ตัดสินอีกฝ่ายอ่ะ มันก็จะทำการให้หยุดวิ่งหนีกันทั้งคู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำกันให้ได้ทั้งคู่นะ ไม่นั้นมันก็ยังวิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันไม่มีทางที่จะลืมง่าย มันไม่ใช่ แต่เป็นการที่พอเยียวยาเสร็จก็ต้องกลับมาหากันอยู่ดี เพราะมันรักกันมาก มันรักกันมากจริงๆถึงทางกายจะไม่มีอะไรที่ เอ่อ ทางโลกสามมิติสามอะค่ะ ไม่มีการพิสูจน์ได้เลยว่าเขารักเรา เรารักเขา แต่ทางจิตวิญญาณมันรู้กันเลยว่าเรารักกันนะคะ มันมีการสื่อกันได้ มันมีความรู้สึกของอีกฝ่ายที่รู้สึกกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะรู้โดยที่ใช้ไม่ใช้ตา แต่ใช้ใจอะค่ะ ในการพิสูจน์เนาะค่ะ